สวัสดี Youpiker ทุกคนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาแนะนำวิธีการ แชร์สินค้านะครับ เป็นตัวอย่างการแชร์สินค้า อันนี้เป็นเทคนิคที่ แอดมินใช้เองนะครับ เป็นการแชร์สินค้าไปยังกลุ่มของ Facebook ที่เราเข้าร่วมเป็นสมาชิกไว้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยัง ไม่กดเข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่ม Facebook ซื้อขายออนไลน์ตลาด สุขภาพหรืออุปกรณ์กีฬาหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นกลุ่มใน Facebook เยอะแยะไปหมดเลย เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นกลุ่มนะครับ ก็ให้เข้าไปกดร่วมก็ย้อนกลับไปดู EP 1 ก็แล้วกันนะครับ ส่วน EP นี้ก็มาว่ากันเรื่องของตัวอย่างการแชร์สินค้าแอดมินแนะนำตัวนี้นะครับ ไปอย่างเร็วนิดนึงนะครับ เวลาเราน้อย แล้วก็สมมุติเป็นเสื้อชั้นในเป็นบราตัวนี้นะครับ แอดมินก็จะ ใช้วิธีการกดไปที่รูปของสินค้า แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมครับ สีแดงนะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ยรูปภาพก็จะถูกบันทึกลงใน มือถือของเรานะครับ นี่ก็จะบอกว่าบันทึกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้กดย้อนกลับไป นะครับทีนี้ให้เรากดค้างไว้ที่ข้อมูลสินค้านะครับ นี่ข้อมูลสินค้าก็คือตัวนี้นะครับเป็นรายละเอียดสั้นๆนะครับ กดค้างไว้มันจะขึ้นคัดลอกนะครับ นี่กดค้างไว้ปุ๊บเห็นไหมครับ คัดลอกโค้ดสำเร็จ เรามาสังเกตว่าราคาของสินค้าตัวนี้อยู่ที่ 65 บาทใช่ไหมครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 189 หลังจากที่เราบันทึกรูปภาพแล้วก็ คัดลอกตรงข้อมูลแล้วให้กลับมาที่ Facebook ของเรานะครับ นี่พอมาที่ Facebook แล้วให้เรากดไปที่ปุ่มค้นหาข้างบนนะครับ ก็คือรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ ปุ่มค้นหาข้างบน เสร็จปุ๊บ สมมุติเราจะ ลอง search สักอย่างหนึ่งก็ได้ครับเช่นคำว่าตลาดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ ข้างล่าง คำว่าตลาดกดปุ่มค้นหา ออกไปก่อนนะครับ มันจะเป็นรูปแว่นขยายตรงมุมล่างขวานะครับ มุมล่างขวากดปุ๊บคำว่าตลาดก็จะโผล่ขึ้นมาเลย เรากดคำว่ากลุ่มนะครับ เหมือนเดิมข้างบนกลุ่มปุ๊บ กลุ่มที่เราเคยเข้าร่วมเป็นสมาชิกไว้ก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปเยี่ยมชมได้แอดมินจะ ยกตัวอย่างโพสให้ดูนะครับ กดเข้าไปตรงเยี่ยมชมนะครับ อย่างเช่นกลุ่มนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ กดตรงที่เราจะโพสต์นะครับ เขาจะให้เราใส่รูปภาพนะครับ แล้วก็กดรูปภาพที่เราคัดลอกไว้ นะครับ หรือบันทึกไว้ในเครื่องโทรศัพท์ใส่ให้หมดเลยนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็นเสื้อผ้าและรองเท้าผู้หญิงใช่ไหมครับ ชื่อสินค้านะครับ ชื่อสินค้าก็เราก็คือเราบันทึกไว้แล้วก็คือตัวเนี้ยนะครับ เวลาที่เราคัดลอกปุ๊บเนี่ยข้อมูลเรามันจะมาอยู่ตรงเขาเรียกว่าเป็น เป็นบอร์ดนะครับ เป็น clipboard นะฮะเป็น clipboard จะโชว์ให้ดู นะ clipboard ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรง เดี๋ยวนะ มันไม่ขึ้นให้ไม่เป็นไร สังเกตตรงนี้ตรงนี้มันเป็น clipboard ใช่ไหมครับ บาร์ไร้โครงอะไรเงี้ย ราคาเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ89 บาทเนาะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือกพื้นที่การขายได้สมมติเลือกเป็น เขตมีนบุรีอะไรเงี้ยก็ได้ ใครอยู่เขตไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เลือกเขตที่มีคนอยู่เยอะหรือว่ามีโอกาสในการที่จะขายสูงนะครับ เป็นชุมชนที่เขาซื้อขายออนไลน์ที่เราคาดว่านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่คำอธิบายได้นะครับ ก็คือ สมมุติตัวอย่างเนาะ ลดกระหน่ำก็ได้ลดกระหน่ำเห็นไหมครับแอดมินจะใช้คำง่ายๆสั้นอย่างเงี้ยลดกระหน่ำส่งฟรีเห็นไหมครับจากราคา199เหลือแค่89 บาทเท่านั้นนะครับ เทคนิคของแอดมินก็จะใส่ลิงก์เข้าไปจะเป็นลิงก์กลุ่มหรือเป็น ลิงก์ของไลน์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวของเราหรือจะเป็นลิงก์ไลน์ของเราก็ได้เพื่อให้ลูกค้าเขา inbox มาแล้วก็ติดต่อเราได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ กดคำว่าถัดไปข้างบนนะครับ นี่กดคำว่าถัดไปตรงนี้ นะครับ นี่พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เราติ๊กเป็นช่องสี่เหลี่ยมข้างหลัง มันจะมีทั้ง Market ด้วย ถ้าเราครั้งแรกก็กด Marketplace ก็ได้นะครับ มันก็จะโพสที่ Marketplace ด้วย แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ เลือกให้ครบ ทั้งหมด 20 กลุ่มนะครับ มันจะได้ครั้งละ 20 ข้อดีของตรงนี้ก็คือเวลาเราครบ 20 แล้วเราสามารถที่จะกดย้อนกลับไปแล้วเราก็ ทำในลักษณะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอมันมาถึงหน้าตรงนี้ให้เราเลือกเราไม่ต้องไปเลือกกลุ่มเดิมนะครับ มันจะซ้ำนะครับ เราอย่าไปเลือกกลุ่มที่ซ้ำเวลาที่เราโพสต์เห็นไหมครับ เต็ม 20 แล้วนะครับ สังเกตข้างล่างมันก็จะบอกเราตรงนี้ เดี๋ยวจะมีข้อมูลบอกเห็นไหมครับ เนี่ยมันสามารถ แล้วเรากดคำว่าเผยแพร่นะครับ มันก็จะถูกเผยแพร่ไปยัง 20 กลุ่มที่เราเลือกข้างต้นนี้นะครับ ส่งไปครบแล้วเห็นไหมครับ บางกลุ่มก็จะรอให้ผู้ดูแลอนุมัติ แต่บางกลุ่มที่มันเป็นสาธารณะมันก็จะสามารถที่จะโพสต์ไปได้เลย อย่างนี้ นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง พอเราโพสต์ไปแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็กดย้อนกลับไป นี่ครับ มันจะกลับเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันจะเป็นหน้าตลาด เราก็สามารถที่จะเลือกกลุ่มต่อไปได้ครับ เยี่ยมชมนะ แล้วเราก็ใส่สินค้าเหมือนเดิมครับ มันก็จะเป็นรูปแบบเดิมเงี้ย เราก็โพสต์ไปทีละกลุ่มทีละกลุ่มนะครับ แล้วก็พอมันเข้าไปสู่หน้าให้เราเลือกเราก็อย่าไปเลือกกลุ่มที่มันซ้ำนะครับ เพราะว่ามันจะ โดนเฟซมันบล็อกนะครับหมายความว่าเจ้าของกลุ่มเขาว่าถ้าเราโพสต์สินค้าที่มันซ้ำๆมันจะบล็อกเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้เราเลือก เมื่อกี้เราเลือกไป20กลุ่มใช่ไหมครับต่อไปเราก็เลือกกลุ่มที่21อ่ะนะครับก็คือเลื่อนลงไปเลย21ไปถึง40จาก40เราก็ไปเลือกครั้งต่อไปก็คือจาก41เป็น60 80 100ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมันหมดนะครับเราก็ทำลักษณะวิธีนี้มันจะสามารถทำให้เราโพสต์ได้แล้วก็ไม่ต้องไปซ้ำไม่ต้องไปโพสต์ซ้ำกลุ่มเดิมเพราะเราสามารถเลื่อนผ่านกลุ่มที่เราเคยโพสต์ได้นะครับก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆสามารถโพสต์ได้เป็น100กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราโพสต์ได้100กลุ่มกลุ่มหนึ่งมี สมาชิกเป็น 40,000 50,000 อย่างเงี้ยอย่างเช่นกลุ่มเนี้ยมีสมาชิก 40,000 กว่าอย่างเงี้ยครับ เราโพสต์เป็น100กลุ่มอ่ะ 40,000 กลุ่มอ่ะ 40,000 คนอ่ะกลุ่มละ 40,000 นะครับโพสต์เป็น100มันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโอกาสในการขายเรามันเยอะอยู่แล้วครับถ้าเราทำวิธีอย่างเงี้ยยังไงก็ขายได้นะครับตอบแชทไม่ทันในแต่ละวันนะครับก็ขอให้ทุกคนเอาลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วก็ต้อง โพสต์ขยันหน่อยวันหนึ่งเราก็โพสต์สักวันละหลายครั้งนะครับวันละหลายกลุ่มแล้วก็ทำต่อเนื่องทำทุกๆวันนะครับส่วนคนใหม่ไม่ต้องแบบ ไปกังวลนะครับว่า แรกๆเราทำไมไม่มีออเดอร์แล้วเมื่อไหร่เงินจะเข้านะครับก็ให้เราให้โอกาสตัวเองหน่อยเพราะว่าถ้าเราทำงานมาแต่ก่อนแล้วก็ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้เงินใช่ไหมครับแต่ถ้าเรารอที่เนี่ยสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์นะครับเข้าสัปดาห์ที่3เนี่ยมันจะเริ่มมีรายได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เราก็ต้องทำทุกวันนะครับแล้วก็หลังจากเรามีรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวที่เราเคยโพสต์ไว้มันก็ยังจะคงอยู่นะครับแล้วก็จะมีลูกค้าทัก inbox เข้ามาเรื่อยๆคือรายได้จากการแชร์อันเก่าเนี่ยมันก็จะตามมาส่วนอันใหม่ที่เราแชร์ใหม่มันก็จะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันใหม่เราก็แชร์ไปอันเก่ามันก็ยังคงอยู่แล้วลูกค้าก็จะ inbox มาถามตลอดเพราะฉะนั้นรายได้มันจะถูกสะสมแล้วมันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คือไม่มีวันจบครับ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีแชร์ที่แอดมินทำแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันให้พวกเราลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเพราะว่าแอดมินลองทำแล้วมันได้ผลดีมากแต่ว่าแอดมินส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะแชร์มากเพราะว่าตอนนี้ก็คือหลักๆจะดูแลทีมงานให้คำแนะนำ นะครับเป็นหลักสำคัญเลยนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแอปของ Youpik ก็ถือว่าเป็นแอป Social Commerce ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่ในอันดับ ต้นๆเลยที่สามารถที่จะสร้างรายได้ของคนในยุคนี้นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องมีทุนมากไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้า นะครับไม่เหมือนกับแอปทั่วไปไม่เหมือนLazada Shopee หรืออะไรพวกนี้คืออันนั้นคือเราต้องมีงบเราก็ต้องสต็อกเราก็ต้องมีทุนเราถึงจะสามารถที่จะทำได้แต่ตอนนี้คือ ระบบของ Youpik เนี่ย เป็นระบบ Affiliate นะครับก็คือให้เราบอกต่อให้เราแชร์ต่อแค่นั้นเองนะครับเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะแค่เรา เขาเรียกว่าอะไรอัปเกรดเป็น Youpiker ในครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ตลอดชีพได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงปังๆนะครับ สู้ไปด้วยกันครับ แล้วก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะทำได้นะครับทำได้นะครับ ทุกสาขาอาชีพ ทุกเพศทุกวัยนะครับ และยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลเป็นคือเราต้องใช้ออนไลน์ 100% อยู่แล้ว อย่างช่วงนี้ก็สังเกตว่ารัฐบาลพยายามส่งเสริมให้เราช็อปออนไลน์ช็อปผ่านบัตรใช้ กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราแล้วของคนไทยแล้วนะครับ ซึ่งทั่วโลกเขาก็หลายประเทศทั่วโลกเขาก็ใช้กันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือรายได้ปัจจุบันนี่คือรายได้และก็เป็นอนาคตของเรา ถ้าใครไม่เรียนรู้ถ้าใครไม่ปรับตัวตรงนี้ก็จะอยู่ยากหน่อย วันนี้เราถือว่าเราโชคดีที่เรามีโอกาสได้รู้จัก Youpik เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนที่จะทำแล้วก็ เรียนรู้นะครับ อย่าท้อนะครับ แล้วก็พยายามทำทุกวันเดี๋ยวจะเห็นผลลัพธ์มันออกมาเองนะครับ สู้ๆนะครับ